ก็กลับมาพบกับWinWinNovelกันอีกแล้วนะครับ กับนิยายเรื่อง Monster Paradise ตอนที่ 98 โลกนอนไม่หลับของลินชิน มันเป็นเวลา 8:40 และยานคริสตัลปีศาจก็ถึงตรงเวลาที่ลานกลางเมืองปาฉี หลินฮวงและหลินชินสแกนบาร์โค้ดของพวกเขาขึ้นยานบินไป พวกเขาเฝ้าดูเมื่อยานบินลอยขึ้นไปในอากาศและเห็นเมืองปาฉีค่อยๆเลือนหายลงไปเรื่อยๆเมื่อพวกเขาบินสูงขึ้น หลินฮวงใช้เวลาทั้งเช้าทำความเคยชินกับยานบิน ความตื่นเต้นของหลินชินแสดงออกมาให้เห็นผ่านทางสีหน้า หลังจากอาหารกลางวัน และเธอก็เดินตามหลินฮวงกลับเข้าไปในห้องของพวกเขา หมายเลขห้องถูกพิมพ์ลงบนบัตรโดยสารของยานคริสตัลปีศาจ บัตรแต่ละใบถูกพิมพ์ตามหมายเลขห้องพักที่แตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับว่าคุณอยู่ที่ไหนและมีความหมายเฉพาะสำหรับคนที่มีชื่ออยู่ในตั๋วเท่านั้น ทุกคนต้องมีตั๋วแม้แต่ทารก ห้องของพวกเขาทั้งสองอยู่ที่ชั้น 7 ห้อง 156 และห้อง 157 ตามลำดับ มีกำแพงแบ่งห้องพวกเขา แต่หลินชินไม่ต้องการอยู่คนเดียว ห้องนอนมีเตียงเพียงเตียงเดียวและเขาก็ปล่อยให้หลินชินนอนบนเตียง ขณะที่เขานอนบนโซฟาในห้องนั่งเล่น หลินฮวงต้องการฝึกในตอนเช้า และไม่อยากถูกรบกวน ดังนั้นเขาจึงหวังว่าหลินชินจะอยู่ในห้องของตัวเองในระหว่างนั้น หลังจากรับประทานอาหารกลางวัน หลินชินกำลังเล่นเกมเจ้าแห่งปืนอยู่ในห้องของเธอ หลินฮวงก็ล็อกประตูห้องและเริ่มฝึกวิชาโจมตีพยุหะ ในช่วงที่พวกเขาอยู่ที่เมืองปาฉี เขาใช้เวลาทั้งหมดไปกับหลินชิน นั่นทำให้เขา ละเลยการฝึกฝน การเดินทางของเขาในอากาศจะใช้เวลาถึง7 วันครึ่ง เขาวางแผนที่จะเพิ่มระดับวิชาโจมตีพยุหะอย่างน้อยหนึ่งหรือสองระดับ ถึงแม้ว่าเขาจะมีทักษะหนึ่งอยู่แล้ว แต่เขายังไม่คุ้นเคยกับทักษะการหมุน เขาต้องการเวลาครึ่งชั่วโมงเพื่อผ่านทักษะหมุนนี้ เพื่อได้ชิ้นส่วนการ์ดทักษะหนึ่งใบ เขาคาดเดาเองว่าถ้าเขาได้ชิ้นส่วนการ์ดหนึ่งใบทุกครั้งทุกๆครึ่งชั่วโมง เขาจะต้องมีการ์ด200ใบเพื่อเลื่อนระดับเป็นขั้นสองได้ มันจะต้องใช้เวลา100ชั่วโมง แม้ว่าเขาฝึกฝน15ชั่วโมงต่อวัน แต่เขาก็ยังต้องใช้เวลา7วันในการเลื่อนสู่ระดับสอง เขาไขว่คว้าในห้องนั่งเล่นและในไม่ช้าเขาก็เปิดใช้งานพลังชีวิตของเขาเพื่อฝึกฝนวิชาโจมตีพยุหะ เขาฝึกตั้งแต่บ่ายโมงถึง6โมงเย็น 5ชั่วโมงผ่านไปไวเหมือนพริบตา เขาได้รับชิ้นส่วนการ์ด11ใบและลดระยะเวลาในการฝึกให้ผ่านและได้รับการ์ดหนึ่งใบจาก30นาทีเป็น25นาที หลังจากทานข้าวกับหลินชิน เธอกลับไปที่ห้องของตัวเอง เธอไม่ได้ขอไปที่ห้องของเขา ซึ่งทำให้หลินฮวงประหลาดใจ เขามาถึงห้องของเขาและล็อกประตู 4ชั่วโมงต่อมาเวลา 4 ทุ่มครึ่ง หลินชินก็มาเคาะห้องประตูของเขา ทักษะการหมุนตัวดีขึ้นเมื่อหลินฮวงฝึกฝนร่างกายของเขา ตอนนี้มันใช้เวลา22นาทีต่อรอบทักษะ ภายใน4ชั่วโมงเขาได้รับชิ้นส่วนการ์ดถึง10อัน เขาเปิดประตูและหลินชินถามเขาว่า หลินน้องไปไหนมา น้องดูมีความสุขดีนะ หนูไม่ได้ไปไหน หนูเล่นเกมเจ้าแห่งปืนอยู่ในห้องตลอดทั้งวัน หนูไม่แพ้เลยแหละ หนูก็ทำคะแนนได้สูงขึ้น หลินชินรู้สึกภูมิใจกับชัยชนะเล็กๆของเธอ พี่ หนูคิดว่าหนูมีพรสวรรค์ หนูถูกกำหนดมาให้เป็นมือปืน พี่ก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน เมื่อวันหยุดฤดูร้อนหมดลงและน้องกลับไปที่โรงเรียน บอกครูของน้องเกี่ยวกับเรื่องนี้และให้พวกเขาประเมินทักษะของน้อง อย่างไรก็ตาม ไม่ว่าผลจะเป็นอย่างไร สักวันหนึ่งน้องก็จะเป็นมือปืนที่แท้จริง หลินฮวงให้กำลังใจเธอ ในโลกเช่นนี้มันเป็นไปไม่ได้ที่จะหลีกเลี่ยงมอนสเตอร์ได้อย่างแน่นอน สำหรับอาชีพที่มุ่งเน้นการโจมตีทางไกล เช่นมือปืนก็จะปลอดภัยกว่าเมื่อเทียบกับอาชีพอื่น แม้ว่าจะมีผู้หญิงเพียงเล็กน้อยที่เป็นมือปืน แต่หลินฮวงก็หวังว่าหลินชินจะวางแผนอนาคตของเธอให้เป็นระดับทองให้ได้ หนูจะพูดคุยกับครูของหนู หลินชินพยักหน้า เธอจะกลับไปเรียนตอนเดือนเมษาและจะอยู่ในชั้นเรียนที่สำเร็จการศึกษา มันถึงเวลาที่เธอจะนึกถึงอนาคตของเธอ เธอมีสามทางเลือกหลังจากจบการศึกษาจากวิทยาลัยนักล่าสำรองหนึ่ง คือการเข้าโรงเรียนที่มีชื่อเสียงมากขึ้นเช่นสถาบันที่อยู่ภายใต้การดูแลของรัฐบาลกลาง สมาคมนักล่าหรือสถาบันอื่นๆ ที่จัดตั้งขึ้นโดยองค์กรเพื่อการศึกษาต่อของเธอ ถ้าเธออยู่ในระดับทองแดง เธอจะเป็นสมาชิกอย่างเป็นทางการของหนึ่งในองค์กรเหล่านี้ แต่ละองค์กรล้วนมีทรัพยากรมากมายในการบ่มเพาะปลูกพรสวรรค์ของแต่ละคนเพื่อที่จะดึงศักยภาพของนักเรียนให้บรรลุระดับเหล็กหรือทองแดง ทางเลือกที่สองต้องเข้าร่วมกับการประเมินโดยสมาคมนักล่าหรือองค์กรอื่นๆ เพื่อเป็นสมาชิกสำรองก่อนจะค่อยๆเลื่อนเป็นสมาชิกเป็นทางการ มันจะยากกว่าเพราะเธอจะต้องแบกรับค่าใช้จ่ายทั้งหมดของตัวเองจนกว่าเธอจะอยู่ในระดับทองแดง มีนักเรียนที่ถูกปฏิเสธโดยโรงเรียนที่มีชื่อเสียงอยู่ประจำ ทางเลือกสุดท้ายคือยอมแพ้ในการเป็นระดับทองแดง เป็นคนธรรมดาและใช้ชีวิตปกติ แน่นอนว่านั่นต้องอาศัยอยู่ในพื้นที่ที่ไม่สามารถถูกฝูงมอนสเตอร์โจมตี เขาหลินฮวงที่ต้องการของหลายๆหลินฮวงเป็นที่ต้องการของหลายๆองค์กรเนื่องจากคะแนนที่ยอดเยี่ยมของเขาในโรงเรียน อย่างไรก็ตาม เมื่อพวกเขารู้ว่าเขามีกวงล้อชีวิตที่ไม่สมบูรณ์ในระหว่างการตรวจร่างกายเขาก็ถูกปฏิเสธ นั่นเป็นเหตุผลทำไมเขาจึงเลือกทางที่เลือกที่สอง คือการเข้าร่วมการประเมินนักล่าสำรอง หลินฮวงหวังว่า เธอจะสามารถเข้าโรงเรียน ใน หนึ่งโรงเรียนที่มีชื่อเสียง และได้รับการฝึกฝนวิชา เพื่อที่เธอจะได้ไม่ต้องทนทุกข์ทรมานเช่นเดียว กับเขา หากพรสวรรค์ของเธอในการ เป็นมือปืนสูงมาก เธอก็จะมีโอกาสสูงที่จะเข้าโรงเรียนเหล่านั้นได้ในอนาคต อย่างไรก็ตาม หลินฮวง มีความสุขกับตัวเขาเองในปัจจุบัน เพราะ มันดีกว่าในตอน ก่อนที่เขาจะเป็นระดับทองแดง ถ้าเขาเข้าเรียนไปโรงเรียนที่มีชื่อเสียง เขาอาจจะไม่สามารถเลื่อนระดับได้เร็วเท่านี้ เท่าที่เขาทำได้ในตอนนี้ เพราะ เขา ไม่ได้มี ความยืดหยุ่นในตารางประจำ วันของเขา เพราะเขาถูกผูกพัน ข้อตกลงที่โรงเรียนกำหนด พี่สามารถเลื่อนขั้นเป็นระดับเหล็กขั้น3จากคนธรรมดาได้ภายใน1เดือน ซึ่งเป็นเรื่องที่ตลกมาก หลินฮวงกล่าวขณะที่ลูบหัวหลินชิน เขายิ้มและกล่าว พี่มีความสุข ในเรามามีความสุขในให้เต็มที่ใน2เดือนนี้ ไม่ต้องคิดถึงเรื่องโรงเรียน เพราะหลังจากนี้ น้องจะมีเวลาอีกแค่1ปีเพื่อเที่ยวเล่นจนกว่าน้องจะเรียนจบ นั่นแหละ พี่คะ ทำไมพี่ถึงไม่เลือกที่จะเข้า เรียนสักโรงเรียนหนึ่งที่มีชื่อเสียงล่ะคะ ในที่สุดหลินชินก็ได้ถามคำถามที่กวนใจเธอ เธอข้องใจที่หลินฮวงยอมแพ้การศึกษา ของเขาและเธอไม่รู้เกี่ยวกับกงล้อชีวิตที่ไม่สมบูรณ์ของเขา หลินฮวงได้เก็บเรื่องผลการตรวจสอบร่างกายเป็นความลับ ไม่ใช่ว่าพี่ไม่อยากเรียน มันเป็นเพราะพวกเขาไม่ต้องการพี่ หลินฮวงส่ายหัว มันจะเป็นไปได้อย่างไร พี่ได้คะแนนที่สูงมากตอนที่พี่จบการศึกษา พี่เป็น1ใน10คนที่ต้องได้รับ เรียนต่อในโรงเรียนที่ดี ต้องมีบางอย่างผิดพลาดแน่ๆ ไม่ พี่มีภาวะสุขภาพบางอย่าง พวกเขาค้นพบว่า พี่ไม่สามารถไปถึงระดับ เหล็กได้ ในระหว่างการตรวจสอบร่างกาย ดังนั้นพี่จึงถูกปฏิเสธ หลินฮวงบอกความจริง เกิดอะไรขึ้นกับพี่ นี่เรื่องจริงใช่ไหม หลินชินถาม ตอนนี้พี่แข็งแรงแล้ว หลินฮวงขยับแขนของเขา เขาไม่อยากพูดถึงเรื่องนี้อีก หลินชินยืนยันที่จะได้รับคำตอบให้ได้ ดังนั้นเขาจึงหยุดเธอ พี่จะบอกมา มากกว่านี้ เมื่อน้องอยู่ในระดับเหล็ก น้องจะยังไม่เข้าใจพี่หรอก ถ้าพี่บอกน้องในตอนนี้ หลินชินไม่ถามอะไรเพิ่ม การสนทนาดำเนินต่อไปจนกระทั่งหลินฮวงเข้านอน ตอน5 ทุ่ม หลินชินอาบน้ำก่อนนอนและเธอก็นอนไม่หลับ เธอไม่แน่นอนว่านี่เป็นเพราะกาแฟที่เธอทานเมื่อเช้าหรืออย่างอื่น เธอกลิ้งไปกลิ้งมาบนเตียงของเธอถึงตีหนึ่ง และเธอไม่ง่วง แทนที่เธอจะพยายามนอนให้หลับ เธอกลับตัดสินใจที่จะเล่นเกมเจ้าแห่งปืนอีกครั้ง ก็จบแล้วนะครับกับ Monster Paradise ตอนที่ 98 ขอบคุณครับ